ขอบคุณจริงนะครับที่เล่นมาด้วยกันจนถึงผ่านที่ 5 ผ่านที่ 5 ก็คือการที่ตัวเราครับเชื่อว่าคนเรามีดีจริงๆตระหนักในคุณค่าของดีขุมพลังดีในตัวคน พอเชื่อแล้วต้องไปลงมือทำให้เกิดขึ้นมาจริงๆ ผมไม่สามารถครับ ที่จะ มอบให้กับคนได้ว่าโอ้คนเรามีดีจริงๆนะแน่นอนมันจะพูดได้ว่าอ๋อเพราะว่าเขาไปสร้างวิทยาการขึ้นมาจริงๆไปเป็นสุดยอดนักกีฬาจริงๆไปเป็นสุดยอดนักร้องนักเต้นจริงๆไปเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆมีคนที่ทำได้ มีคนที่ทำได้เยอะมากมีคนที่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยขึ้นมาแล้วจริงๆในเรื่องอาวุธก็มีคนที่ผลิตโดรนขึ้นมาแล้วจริงๆแต่ช่องทางครับ ที่จะไปเข้าถึงของดีคุณค่าขุมพลังสิ่งต่างๆที่ดีในตัวคนเนี่ย มันต้องขุดมันต้องเจาะมันต้องผ่านกระบวนการอ่ะผ่านการไปลองลงมือทำจริงแบบจริงๆถ้าจะให้พูดเป็นคำง่ายๆเลยก็คือไปเล่นให้ถึง คนที่ไปออกกำลังกายแบบดีๆนะครับได้ถึงจุดก็จะไปถึงจุดที่ร่างกายเนี่ยหลั่งสารเคมีคนที่เล่นเกมก็เหมือนกันนะครับเล่นเกมเนี่ย เคยมีเด็กครับที่เล่นเกมติดเกมมากๆจนแบบ เป็นชีวิตจิตใจเลยแล้วกลายเป็นคนที่แบบ โอ้โห คือคุณหมอต้องให้กินยาเพราะว่า เกี่ยวกับสารเคมีในสมองที่หลั่งผิดปกติจากการไปติดเกมนั้น แปลว่าอะไรครับแปลว่านี่คือชีวิตของเราเองครับเราอยากเป็นคนที่อ่านหนังสือเก่งเราต้องไปเรียนรู้วิธีการที่จะอ่านหนังสือเริ่มจากอ่านดะนะครับคืออ่านไปเรื่อยนะครับอ่านทั้งที่ไม่เข้าใจจากนั้นเนี่ย เริ่มมานั่งนึกถึงว่าหนังสือที่เราอ่านเนี่ยมันมีจุดอะไรที่สำคัญบ้างมีจุดอะไรที่เราจะต้องไป อ่านแก้ไขทำความเข้าใจเพิ่มเติมบ้างนะครับ จากนั้นครับหลังจากนั้นเราจะอ่านหนังสือได้เก่งขึ้นผมเคยเห็นนะครับคนที่อ่านหนังสือได้ทีละหลายบรรทัด แล้วเข้าใจคือเขาไม่ได้เข้าใจในทีเดียวแต่สมมติว่าหนังสือเนี่ย100 หน้าเขาจะอ่านประมาณ20 นาที จากนั้นก็มานึกว่ามันมีอะไรบ้างอาจจะอ่านเพิ่มเติมได้อีกไม่เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับทั้งหมดมันอยู่ที่การที่เราไปเข้าถึงจุดที่มันเป็น ของดีจริงๆนะครับมันเกิดของขึ้นมาจริงๆยกตัวอย่างถ้าเกิดว่า สุดยอดนักกีฬาคนหนึ่งถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเขาผ่านการฝึกจากพื้นฐานเนี่ยมาเยอะมากแต่นี่คือชีวิตของเราเองครับลองนึกดูครับคนเราครับ ตัวคนเนี่ยนะตัวเท่ากันเลยนะครับใกล้เคียงกัน แต่ถ้าจับมาวิ่งแข่งกัน มันต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่มันอาจจะวัดไม่ได้ก็คือ ความสามารถในการเลือกความสามารถในการที่จะสนใจใส่ใจทำงานจนสำเร็จมันวัดไม่ได้ แต่เราวัดตัวเราเองได้เราวัดคนที่จะมาทำได้นะครับมันเหมือนกับคนที่เขาเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วรับคนที่จบการศึกษามาแล้วนะแต่ยังต้องผ่านการฝึกงานอีก2 ปี เพื่อที่จะดูว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ถึงหรือยัง เข้าสู่คุณค่าหรือยัง แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าใครนับถือศาสนาพุทธก็จะมีคนบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเลิศพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเลิศในการฝึกคน แต่เราอาจจะไม่เป็นเลิศเท่าท่านแต่เราสามารถสร้างแบบการฝึกและพัฒนาคนที่ดีให้เข้าถึงคุณค่าของดีในตัวคนจริงๆนี่คือหัวใจของผ่านที่5ครับผมไม่เก่งครับ แต่ในสังคมมีคนที่เก่ง มีคนที่จะเป็นคนดีมีคนที่มีความที่จะเป็นคนใจบุญครับเราสามารถสร้างเครื่องมือพัฒนาคนได้ด้วยการออกแบบการฝึกการพัฒนาคนปัจจัยแวดล้อมสิ่งต่างๆเนี่ยให้เอื้อนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้คนสามารถเข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีและของดีในตนเองเป็นการปลูกคุณค่า อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีเครื่องมือนั้นเกิดขึ้นอยากให้พวกเราครับไปลองนึกจากนั้นหยิบกระดาษปากกามาครับมาจด มาออกแบบครับ ไปลองไปพัฒนาอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้จากการเรียนรู้นั้นครับเรามาเลือก แล้วไปลองต่อ มันจะเกิดการตกผลึกแล้วแบบคือเราเรียนรู้อะไรเยอะจากเรื่องนั้นแต่การที่เราจะทำอะไรบางอย่างได้เราต้องหยิบบางอย่างมาทำบางอย่างต้องหยิบมารวบยอดเพื่อทำมัน มันคือการลงทุนกับชีวิตของเราเองครับด้วยสิ่งที่ง่ายที่สุดไม่ต้องรอคนเก่งดีใจบุญนะครับงานนี้ครับหยิบกระดาษปากกามาครับ มาฟังมานึกมาจดมาออกแบบแล้วไปลองต่อเองการเรียนรู้ที่เกิดจากการลงมือทำจะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเราแต่เราไม่ต้องคือสำคัญที่สุดนะครับคือการให้กำลังใจตนเองทุกอย่างมันไม่สำเร็จในวันเดียวครับถ้าเกิดว่า คนที่คิดสมาร์ทโฟนเครื่องแรกขึ้นมานะครับแล้วเขาคาดหวังว่าเครื่องต้นแบบของเขาเครื่องแรกเนี่ยจะต้องใช้การได้ดีเลยเนี่ย มันไม่สำเร็จครับรถยนต์ก็เหมือนกันครับทุกอย่างที่เป็น สิ่งแรกแต่การที่คนเรานะครับไม่ยอมแพ้ไม่เชื่อตัวเองแบบเดิมๆที่ติดอยู่ในวังวนแบบเดิมๆเนี่ย แต่เราไม่ยอมแพ้ไม่ล้มเลิกจนกว่าจะไปเข้าถึงคุณค่าของดีและขุมพลังดีในตนเองคนที่ทำแบบนั้นนะครับผมก็พูดได้คำเดียวว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอยากให้ไปนึกเองจริงว่า ขุมพลังดีของตนเองเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมคุณค่าของดีในตัวคนมีอยู่จริงไหม หัวใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมพูดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือสังคมจะมีการพัฒนาขึ้นอย่างมากเมื่อคนเราครับ เข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีของดีในตนเองแล้ว เชื่อมั่นว่าทุกคน คนส่วนใหญ่แบบเกิน 99.9% น่ะ ก็สามารถ ที่จะเข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีและของดีในตนเองจากนั้นครับกลุ่มคนที่เข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีและของดีในตนเอง และของกันและกันเนี่ย ก็จะสามารถเปิดใจเปิดรับว่าสิ่งต่างๆรอบตัวสิ่งต่างๆทั้งหมดล้วนมีคุณค่ามันเหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่าโลกเนี่ยมีดีแค่ไหนก็มองก็ผ่านไปแต่มีคนที่รู้ว่าเราสามารถนำเหล็กนำแร่ธาตุต่างๆมาหลอมเป็นเครื่องมือต่างๆเป็นเกวียนเป็นรถยนต์เป็นรถไฟความเร็วสูงกลายเป็นยานอวกาศกลายเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ กลายเป็น ดวงอาทิตย์เทียมนะครับพลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาพลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาฟิวชั่น โอ้โหทุกท่านครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับคนที่จะไปเริ่มเข้าถึงคุณค่าขุมพลังดีและของดีในตนเองจากนั้นไปเจอใครสักคน มาร่วมกัน เข้าถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ทวีคุณค่าในหมู่พวกเราโอ้โห ผมพูดไม่เก่งครับจริงๆผมพูดไม่เก่งจริง แต่ ถ้ามีคนที่ไปทำภาพวิดีโอนี้นะครับให้ชัดเจนยิ่งขึ้นให้คนรู้ว่า เราจะใช้ชีวิตไปในรูปแบบเดิมๆที่เคยเป็นมาก็ได้หรือจะก้าวไปสู่นะครับ ก้าวเข้าไปสู่การเริ่มต้น ชีวิตแบบใหม่ มันอยู่ที่ตัวเราครับ คนเราเนี่ย เห็นตัวเท่ากันคล้ายๆกัน แต่ฝีมือความสามารถแตกต่างกันสิ่งที่ทำให้แตกต่างคือการฝึก แปลว่าอะไรครับแปลว่า ใครอยากให้สังคมไทยพัฒนาครับสร้างเครื่องมือที่ได้ผล มาอำนวยความสะดวกให้คนเราฝึกแล้ว ก้าวเข้าไปสู่คุณค่าแต่ทั้งหมดนะครับขอความกรุณาครับ ให้เกิดจากความสมัครใจ นะครับอย่าไปบังคับใครนะครับงานนี้อย่า คือแบบมันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะไอการบังคับอะไรทั้งหลายแหล่นะครับมันอยู่อีกฝั่งนึง แต่ฝั่งนี้นะครับให้เกิดจากความเต็มใจยินดีล้วนๆเลยนะครับมีนะครับคนที่เต็มใจยินดีเหนื่อยจนร่างกายออกมาดูดีมากจนมีความสามารถในการทำงานต่างๆได้ดีมาก ขอร้องนะครับกราบครับอย่าบังคับกันนะครับอ่ะแค่นี้ครับ